กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายวสันต์ ภัยหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ขอเรียนว่าในการจัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยฉบับนี้นะครับกสม.ได้ติดตามข้อมูลเหตุการณ์เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้น ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินการของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง และจากข้อมูล แหล่งข้อมูลต่างๆนะครับได้แก่ข่าวที่เผยแพร่ต่อสาธารณะการทำงานของกสม.เองนะครับทั้งในส่วนการรับเรื่องร้องเรียนรายงานผลการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนข้อเสนอแนะ ที่ได้จัดทำรวมทั้ง การจัดให้มีกระบวนการปรึกษาหารือและรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐภาคประชาสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ข้อมูลที่รอบด้านและก็มีการสอบทานข้อมูลเพื่อความถูกต้องนะครับ จากนั้นก็ได้นำมาประมวลแล้วก็มาประเมินเทียบกับหลักสิทธิมนุษยชนที่ได้รับการรับรองในรัฐธรรมนูญกฎหมายภายในและก็สนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเป็นภาคีและมีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตาม รวมทั้งข้อสังเกตและก็ข้อเสนอแนะต่อประเทศไทยของคณะกรรมการประจำสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเป็นภาคี พร้อมกับมีข้อเสนอแนะเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่อรัฐบาลเพื่อมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปพิจารณาดำเนินการ ในรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนฉบับนี้นะครับแบ่งการประเมินสถานการณ์ออกเป็นสี่ด้านด้วยกันประเด็นย่อยทั้งหมดสิบเก้าประเด็นครับตามขอบเขตของสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนและประเด็นสิทธิมนุษยชนที่สำคัญในบริบทของประเทศไทยได้แก่ ด้านที่หนึ่งการประเมินสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในสถานการณ์เฉพาะซึ่งประกอบด้วยสองประเด็นด้วยกันนะครับ คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการใช้เสรีภาพในการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่สองด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองประกอบด้วยห้าประเด็นได้แก่สิทธิในกระบวนการยุติธรรมการกระทำทรมานและการบังคับให้สูญหาย นักปกป้องสิทธิมนุษยชนสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเสรีภาพของสื่อมวลชนและเสรีภาพในการรวมกลุ่ม ด้านที่สามครับเป็นด้านสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ประกอบด้วย ห้า ประเด็นได้แก่ สิทธิแรงงาน สิทธิในสุขภาพ สิทธิด้านการศึกษา สิทธิชุมชนในการจัดการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน ด้านที่สี่เป็นด้านสิทธิมนุษยชนของกลุ่มบุคคลนะครับ ประกอบด้วย เจ็ด ประเด็นด้วยกัน ได้แก่สิทธิเด็ก สิทธิผู้สูงอายุ สิทธิคนพิการ สิทธิสตรีและความเสมอภาคทางเพศ สิทธิของคนไร้สถานะ และก็คนไร้รัฐไร้สัญชาตินะครับ สิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ และสิทธิของกลุ่มคนจนเมือง จากภาพรวมรายงานผลการประเมินสถานการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏพัฒนาการด้านสิทธิมนุษยชนที่สำคัญสำคัญ อาทิเช่น การจัดสรรวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ครอบคลุมเพียงพอกับประชากรกลุ่มต่างๆ การติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ เนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งสามารถดำเนินการไปได้มาก การออกกฎหมายเพื่อป้องกันการซ้อมทรมานและการบังคับให้สูญหาย การจัดทำรายงาน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง วันรีพอร์ต ของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เป็นปีแรกในการขับเคลื่อนตามแผนธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน การที่ครม.อนุมัติการคืนเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อนกับสวัสดิการอื่น และเรื่องที่รัฐบาลจัดทำแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ต้องหลบหนีภัยเข้ามาในประเทศไทยจากสถานการณ์การสู้รบชายแดนไทยเมียนมา เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการไม่ผลักดันกลับไปเป็นอันตรายต่อชีวิต รวมถึงการจัดสรรงบประมาณป้องกันโรคให้แก่ผู้ที่มีปัญหาสถานะและสิทธิ ในขณะที่ยังมีประเด็นข้อท้าทายนะครับในปีที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐบาลจำเป็นต้องให้ความสำคัญและปรับปรุงเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน เช่น การอนุมัติให้ความช่วยเหลือผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน ยังมีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับภารกิจอื่นของกองทุนยุติธรรม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังขาดความพร้อมในการบังคับใช้กฎหมายป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ยังมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังไม่มีความคืบหน้าการนิรโทษกรรมให้แก่ชาวบ้านที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการจัดการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยังไม่มีกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้กัญชาทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และประเด็นผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้มีเด็กจำนวนมากเกิดภาวะความรู้ถดถอยหรือ learning loss โดยเฉพาะกลุ่มเด็กปฐมวัย ทั้งนี้กสม.ได้ติดตามผลดำเนินงานตามข้อเสนอแนะในรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าสิบหก ข้อนะครับ โดยมีหน่วยงานตอบกลับ ยี่สิบเก้า หน่วยงาน ในภาพรวมก็พบว่าหน่วยงานต่างๆไม่ขัดข้องนะครับ ที่จะรับไปดำเนินการ แล้วก็เห็นว่าข้อเสนอแนะของกสม.จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาสิทธิมนุษยชนของประเทศ ซึ่งก็มีประเด็นที่กสม.ได้ติดตามต่อเนื่อง เพื่อสะท้อนพัฒนาการและความก้าวหน้า ประกอบการจัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมดนั้นก็เป็น รายละเอียดโดยย่อนะครับของรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชน จึงกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเพื่อทราบและเพื่อพิจารณาให้ข้อเสนอแนะครับ ขอบคุณครับ